สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2566 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของครึ่งเดือนแรกนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะและเป็นของคนลัคนาราศีธนู คนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะตัวตนของเขาคือดาวพฤหัสเนี่ยนะคะอยู่ในเรือน ปุตตะ อยู่คู่กับดาวพระราหูนะคะ การทำนายดวงในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำนายก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะคะ เพราะดาวราหูเขาจะย้ายครึ่งหลังนะคะเพราะฉะนั้นเราลองดูว่าครึ่งแรกจะเป็นอย่างไร หลายท่านก็คงจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากการกระเพื่อมของดวงดาวก็คือดาวราหูเนี่ยเขาจะออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย แล้วเขาก็ทับตนุลักษณ์ของคนลัคนาราศีธนูด้วยเนี่ยมันก็คงได้รับอิทธิพลได้รับแรงกระเพื่อมนะคะมากหน่อยก็คืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะคะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เหมือนดักดาสากันเนี่ยเหมือนเอาอีกละกลับมาอีกละเหมือนจะหายเหมือนจะดีตอนนี้อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นเยอะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะออกไปแล้วถ้าออกไปเนี่ยนะคะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะดาวราหูเนี่ยนะคะเขาก็เบียนดาวพฤหัสอยู่ ตัวตนของเราเนี่ยก็เลยโดนเบียนไปด้วยนะคะทำอะไรมันก็เหมือนไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยได้อะไรก็ได้ครึ่งๆกลางๆนะคะลงทุนอะไรไปก็อาจจะไม่ได้ ดังใจนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าราหูย้ายก็อาจจะ ดีขึ้นนะคะคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ในเดือนเนี้ยนะคะในครึ่งเดือนนี้ก็เห็นว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะคือดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรและเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย การงานก็จะเด่นนะคะงานก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ ทำอะไรก็เหมือนราบรื่นมากขึ้นนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธก็เป็นคู่มิตรกัน ดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นคาดหวังอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสสำเร็จ และอีกทั้งเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยนะคะ แต่ก็โคจรอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย มันก็ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาทำอะไรเกิดผลสำเร็จได้สูงนะคะ มีโชคมีลาภด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรที่ดี ในชีวิตเข้ามา แต่ปัญหาอุปสรรคก็เกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่ เกี่ยวกับราบผลเนี่ยนะคะบางทีมันก็ไม่ได้เต็ม 100% นะคะเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเกิดความสุขความสมหวังก็จริงแต่มีดาวเสาร์ ดาวคู่ศัตรูเล็งเนี่ยนะคะ ผลที่เราได้มันอาจจะไม่ได้ 100% ละก็ถูก เขาเรียกว่าถูกเบียนไปนะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู ทีนี้คนลัคนาราศีธนูเนี่ย มีดาวเกต เล็งลักอยู่ ในเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ที่จริงดาวเจ้าเรือนปัตตานีเขาเข้มแข็งดีนะคะในครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวพุธอยู่ในเรือนกัมมะและเป็นเกษตรเนี่ย การงานเนี่ยนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้หรือว่าคู่ค้าลูกค้าเราเนี่ยเราทำธุรกิจทำค้าขายเนี่ยก็ โอกาสสำเร็จสูงโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าดีลูกค้าดีนะคะค้าขายกันได้ดีส่งผลให้หน้าที่การงานมั่นคงดีเนี่ยนะคะแต่มีดาวเกตเข้าไปอาจจะทำให้อาจจะมีความยุ่งมากหน่อย วุ่นวายมากหน่อยแต่ก็โอกาสสำเร็จแต่เรื่องความรักความสัมพันธ์เมื่อดาวเกตเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เราจิตใจฟุ้งซ่านหน่อยจิตใจอาจจะไม่ได้ หรือไม่ก็คู่เราอะนะคะอาจจะฟุ้งหน่อย อาจจะทำให้เราแบบ เหมือนกับ กระทบใจเราบ้างนะคะทำให้เราหงุดหงิดได้บ้างเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยนะคะก็มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็แต่ว่ามันก็จะทำให้หงุดหงิดทำให้กวนใจได้ และอีกทั้งดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ในเรือนสุภะอีกเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้มีความตึงเครียดมีความเครียดกันบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็เจอกันกระทบกันทุกๆคนนะคะแต่ว่าอยู่ที่เราจะวางใจอย่างไรนะคะปัญหาเราเป็นอย่างเงี้ยบางทีมันก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็อย่าไปขยายให้ใหญ่โตก็แล้วกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู เพราะโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ เราก็อาจจะตึงๆอาจจะมีความคิดมากอาจจะมีความวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่อง ความรักบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะอยากจะให้ไปโฟกัสเรื่องงานเพราะงานคุณจะมีโอกาสที่สำเร็จได้สูงได้ดี นะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการเงิน ก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงิน ไปเยอะอยู่นะคะเพราะว่าจะเห็นว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะใช้จ่ายเงินไปออกไปสู่สังคมอาจจะเพราะว่างานสังคมหรืองานอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยออกงานเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้จ่ายหมดเปลืองไปแบบนั้นแล้วก็เจอดาวศุกร์คู่ศัตรูเล็งอีกมันก็ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมแล้วก็คุณก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายเพราะว่า ตำแหน่งของดวงดาวคือดาวเสาร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนที่3เนี่ยนะคะ แล้วก็ มีดาว เขาเรียกว่า มีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนที่3ได้เกณฑ์นรเกณฑ์นะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะทำอะไรแล้วก็อย่างน้อยก็ยังเกิดผลดีผลสำเร็จได้อยู่นะคะและดาวเสาร์ดวงนี้ก็เป็นดาวการเงินด้วยเพราะฉะนั้น ดูแล้วเนี่ยนะคะปัญหาใดๆเนี่ยมันก็คลี่คลายได้นะคะคลี่คลายได้เพราะยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู ก็ฝากไว้เป็นไอเดีย สรุปก็คือการงานเด่น เด่นดีเลยนะคะ ความรักก็ โอเคนะคะโอเคอยู่ถึงแม้จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ก็ถือว่าโอเค นะคะส่วนความรักใหม่ๆก็ยังไม่แนะนำรอก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นความรักที่ว่า เป็นสามีภรรยากันอะไรเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี คนที่คบกันเป็นแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ ดูกันไปเรื่อยๆศึกษากันไปนานๆถ้าของจริงก็จะอยู่ยาวนะคะก็แค่นั้นเองแล้วก็ปัญหาจุกจิกก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาสากันนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะส่วนเรื่องการเงินการเงินก็อาจจะมีการไหลเวียนบ้าง นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะ การใช้จ่ายเงินก็อาจจะ มีตึงหน่อยนะคะแต่ว่าก็ยังเห็นกระแสรายรับเข้ามาได้ดีอยู่นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของคนลัคนาราศีธนูหวังว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต อย่าลืมสร้างกุศลบ่อยๆนะคะทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก็จะทำให้ชีวิตท่านราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอทุกท่านโชคดีรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ